พ่อเมืองของเรานะคะพ่อเมืององค์แรกของศีขรภูมินั่นก็คือหลวงไชยสุริยงชาวศีขรภูมิและลูกหลานศีขรภูมิพร้อมรำบวงสรวง หลวงไชยสุริยงณ บัดนี้
ปวงខ្ញុំលោកឡានเมืองศรีขอรภูมิ មករំថ្វាយបង្គំ เอาหลวงไชยสุริยง มาจากเมืองดอยพลัง ศรัทธา ខ្ញុំសូមអញ្ជើញដួងវិញ្ញាណ เอาหลวงไชยสุริยง ចុះមករកគ្រឿងសក្ការៈបូជា ដែលកូនចៅតាក់តែងណា បូជា បន្គុណ เอา សាធុអើយ តទៅនេះនឹងសំរៀ ประวัน ต่อ ต้องมีหนึ่งสมเรียประวันเมืองสีขอรภูมิบ้านเด้งสมสันไกร บางโอนปรอสไลบานสดับ เรื่องขมิ้น สดับประวัติเรื่องยตุ บ้านความสมัยสมเด็จพระบรม ราชา ที่สามระเหงลาหางกันไรซอ รู้จอเนี่ยสองจังอ่อนรุ่นโม ข้างจือ กันลุกเตาเมืองสรอ ตำไรซอ ลูกสดับเกรกอ เรื่องตำไรซอ โสดสอบสมัครละ บ้านคุณบำเน็จ สอดสอบสมัครละ บ้านคุณบำเน็จเน เนี่ยจับตันไรบ้านต้องออกเบ็ดเสร็จ เนี่ย ออกเนี่ยเนียงเตียงลายตั้งชมองบาน ออกเนี่ยเตียงสุริยงเจ้าเมืองจากวัดเขาทางไทยสุริยง ตุงกรอยสถานี หายเก่งแบกบุเอาหลวงชัยเต้าข้างตะบองอ้อยลูเอามือพองเงียสระเงียแส ต้องเอา ต้องแม่ คนเจ้าสระแส รสีเมียนกา អ្នកនាងផងយើងเมืองศรีขอรภูมิพิสัย អ្នកនាងផងយើងเมืองศรีขอรภูมิพิสัยสมสนอสะสบายเตียงออกกรุกรุงคเนียสมสนอสะสบายเตียงออกกรุกรุงคเนีย ខ្ញុំទាំងអស់លើដៃកាត់បកាសាបដានខ្ញុំទាំងអស់លើដៃកាត់បកាសាបដានដែលមកប្រមាណប្រមាណរំថ្វាយเอาหลวงชัยสุริยง ដែលមកប្រមាណប្រមាណរំថ្វាយលោកเอาชัยสุริยง โมดอยศรัทธาดอยจันจำนงเอ เอาไว้โมดอยศรัทธาดอยจับจำนง
เชิญท่านประธานในพิธีครับท่านนายอำเภอศีขรภูมิพร้อมหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ ลงมานะครับด้านหน้า เครื่องพลีสังเวยนะครับและทางพ่อพราหมณ์ก็จะได้ นำกล่าวลานะครับเครื่องพลีบูชาเครื่องสังเวย แล้วก็ให้ทาง ตัวแทนของแต่ละตำบลนะครับประจำจุดเครื่อง สำรับ เครื่องสังเวยของแต่ละตำบลด้วยนะครับ คำลาคำกล่าวลาเสร็จก็ท่านนายอำเภอพร้อมหัวหน้าส่วน
ขรภูมิร่มเย็น ศีขรภูมิราบรื่นรุ่งเรืองร่มเย็น ราบรื่นชาวศีขรภูมิจงประสบแต่สิ่งอันเป็นสิริมงคล เสสัง มังคลัง ยาจามะข้าพเจ้า ขอลาเครื่องสังเวยที่ถวายแด่ ดวงวิญญาณ
วิญญาณ
หลวงไชยสุริยง
หลวงไทยสุริยง
และเทพเทวา
และเทพเทวา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เพื่อน้อมไปสักการะ
น้อม
นำไปบูชา
ไปบูชา
นำไปรับประทาน ขอทุกโทษใดๆอย่าบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ด้วยอานุภาพ
ด้วยอานุ
อานิสงส์
อานิ
แห่งการสักการะบูชา
การ
หรือรับประทาน
รับประทาน
เครื่องพลีสังเวยท
เพื่อปีสอี่ง
ลาดีแล้วนี้ขอให้ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
และครอบครัว
ครอบครัว
จงเจริญด้วย
จงเจริญ
อายุ
อายุ
วรรณะ
วรรณะ
สุขะพละ
สุข พละ
ปฏิภาณ
ปฏิภาณ
ธนสารสมบัติ
ธนสารสมบัติ
พิพัฒนมงคล
พิพัฒน
สมบูรณ์ผลผล
สมบูรณ์พูน
เจริญด้วยลาภเจริญด้วยยศ
เจริญด้วยลาภ เจริญด้วย
เจริญด้วยสรรเสริญ
เจริญด้วยสรรเสริญ
เจริญด้วยสุขทุกทิพาราตรีกาลสัพเพพุทธาปะละปัตตาสัพเพธัมมา ปะละปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอาหารตานันจะเตเทนะรักขังพันธา นิสัพพะสูข้าพเจ้า อา